สวัสดีครับและวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับ ที่นากาตะฟาร์มนะครับ
ครับผม
นากาตะฟาร์มนะครับ วันนี้สั่งสินค้าอะไรจากเราครับ
เป็ดพันไข่ครับผม
เป็ดไข่นะครับนี่ครับอยู่ด้านหลังนี่ครับผมทราบว่าที่นากาตะนี่เคยเลี้ยงเป็ดไข่อยู่บ้างแล้ว
ครับผม เคยเลี้ยงครับ
ให้กินอะไร ไข่ดีไหม
กินหัวอาหารแล้วก็ลำ
ถ้าวันที่เราไม่ให้หัวอาหารเราให้เขากินอะไรถึง
ลำกับข้าวปลายเพราะเรามีโรงสี
ยังไข่อยู่ไหมให้ลำเข้าไป
ยังไข่อยู่ครับ
ยังไข่อยู่ ที่นี่มีโรงสีด้วย
ครับผมมีโรง
สีข้าวได้สูงสุดวันหนึ่งจำนวนกี่กิโลกรัมหรือกี่ตัน
มันบอกไม่ถูก แต่ถ้าบอกเป็น
แต่ถ้าต่อเนื่องเลยก็ได้หลายตันอยู่หลายเกวียนอยู่
30กระสอบก็ประมาณลำก็ประมาณ 7-8กระสอบ
อ๋อคือพูดง่าย ๆ ว่าสามารถเลี้ยงเป็ดในจำนวนประมาณ 500 ตัว และมีอาหารการกินได้ตลอด
ได้ตลอดได้ตลอด
ได้ตลอดแล้วก็ยังเป็ดยังสามารถไข่ดีไข่ได้ด้วย
ไข่ดีไข่ได้ครับ
ครับ โอเคครับยังไงวันนี้ช่วยยืนยันให้หน่อยรับสินค้าแล้วครับ
ยืนยันครับ ยืนยันต้องแนะนำนะครับ สั่งเป็ดจาก
คุณปู
ฟาร์มคุณปูครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วคุณจะประทับใจ
ครับขอบคุณครับ